นี่ก็เรียกไอ้ปลาลิ้นหมา
โอ้ปลาแปลกมาก
เนี่ยมันเปลี่ยนสีได้นะที่เมืองนอกเขากินกันนะราคาสูงนะแต่บ้านเรามันไม่ค่อยมีหาตัวใหญ่ยาก
อ้าวเหรอ ตอนแรกนึกว่าปิงทะเล โอ้ โอ้ เราส่วนใหญ่เห็นกั้งแก้วนะครับแต่นี่กั้งกระดานจะเป็นแบบนี้ครับ
อันนี้ไอ้เป้า
ปลาไอ้เป้ายังยังไม่พองตัว
ไอ้เป้าเหลี่ยม
มันจะพองไหมครับ
ไม่พอง ไม่เอามันเยอะไปเอามันนิดเดียวเอาสัก
ด้านหน้าครับแสงสว่างกำลังส่องเลยน่าจะมีการขึ้นปลา ไปครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ดูการขึ้นปลากันหรือไม่นะครับวันนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาเราไม่ได้ มาไม่ทันการขึ้นปลานะครับพอเรือจะมาครับเราก็ให้ดูการตากปลาหมึกก่อนนะครับในหมู่บ้านชุมชนแหลมฉบังหรือว่าสะพานปลาสะพานแหลมฉบังเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลของ เป็นซีซั่นปลาหมึกเลยนะครับก็จะมีตากปลาหมึกกัน ฤดูกาลอื่นก็มีครับแต่ว่านี่จะจะเยอะหน่อยนะครับ โฟกัสที่การขึ้นปลาแล้วกันเพราะครั้งที่แล้วเรามาดูบรรยากาศไปแล้วนะครับงั้นวันนี้เราจะมาดูในส่วนของ การขึ้นปลาเรือกำลังจะมาด้วยนะครับ เรือมาแล้วเขาขึ้นยังไงแบบไหนมีปลาอะไรมาช่วงนี้ก็จะได้เห็นกันณวันนี้ อี พี นี้ก็ สำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามชมก็เดี๋ยว แจ้งว่า suntolaos นะครับเป็นช่องที่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจรวมถึงกิจกรรมต่างๆด้วยครับรับชมแล้วก็อันนี้ฝากไว้ด้วยครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวบรรยากาศดีบนเขาข้างบน จะมีวิ่งออกกำลังกายขึ้นไปชมวิวได้นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารเป็นของทะเลจาก ชาวบ้านเลยนะครับหลายร้านครับก็มีร้านขึ้นชื่อยกตัวอย่างแล้วกัน ร้านสุดทางรักก็ได้ครับหรือร้าน จำไม่ได้อ่ามาดูมันมีหลายร้านนะครับให้ดูว่าที่นี่คือจะมีแหล่งอาหารสดๆที่ทำกันนะครับ ร้านซีฟู้ดนะครับอ่าการออกเรือประมงแต่ละครั้งนะครับก็จะมีกฎกติกาต่างๆครับ ไปกี่คนมีแต่กี่คนคนลงเรือกี่คนนะครับ
ที่นี่เลย
วันนี้เหลือกี่ลำครับที่ยังไม่ได้ขึ้นอันนี้รอขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
นี่
หนึ่งลำ
เพราะว่าตอนนี้เรือมันไม่ค่อยได้ออกกันลมมันจัดลมมันแรง
ไม่มีแล้วมั้ง
อ๋อก็มันจะเป็นช่วงลมลมแรง
ลมแรงไอ้เรือโตๆมันก็ออกได้อยู่เรือเล็กหมดสิทธิ์ออก
ลมหนาวเขาเรียกลมว่าวเขาเรียกลมว่าวนะ
อ่าถ้าเรือลำใหญ่ๆหน่อยแต่ลำที่เราเห็นตรงนี้คือขนาดกลางๆไม่ไม่ได้ใหญ่มาก
มันอันตรายมันอัน อืม ไม่ใหญ่มาก
แต่จะมีลำใหญ่อยู่แล้วก็ลำเล็กก็อาจจะหยุดไว้ก่อนนะครับ
ลำนี้ก็
ก็พร้อมที่จะนำขึ้น
ปลากระดีซีปลาเก๋า
โอ้นี่ครับดิ้นดิ้นอยู่ครับ ปลาเก๋ามีมีกั้งด้วยนะ เนี่ยผมไม่ได้เห็นกั้งมา นานแล้วนะเนี่ยสำหรับซีซั่นนี้มันมีกั้งด้วยยังมีนะ เราส่วนใหญ่เห็นกั้งแก้วนะครับแต่นี่กั้งกระดานจะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ โอ้ เราก็จะมาตีซีพี่เขาครับ หอยหอยหอยหนาม หอยหนามนี้ทราบมาว่ามันต้องเอาคนมุดลงไปในน้ำ
ดำดำ
โอ้เหรอ
ติดไอ้วางอวนก็ติด
นึก
วางอวนปลาแต่แต่ต้องวานทางชายชายหินไงพวกนี้
ติดมาด้วย โอ้เขาเอาอืม
พวกนี้มันจะอยู่กับดินไง พอพอโผล่จากดินมันก็เดินหาหากินแล้ว
อืม น้ำลึกไหมครับ
ดูกี่นี่กลางเนี่ย
ลึกเหมือนกัน เอาแล้วคนดำลงไปจะยังไงคือมีท่อออกซิเจน
ก็มีต่อสายลมเลย
อ๋อ
มันไม่เหมือนของ ของของดีมันไม่เหมือนพวกของนอกคนเมืองนอกก็ใช้ก็มีถังใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนสกูบ้าไหมส
แต่ของเรานี่ไทยแท้ต่อสายลมมีมีปั๊มลมอยู่บน
อ๋อ อ๋อ โอ้เหรอแล้วหายใจไง
เสียบเสียบเข้าหน้ากากเลยเขาจะเจาะรูเข้าหน้ากาก
โอ้อยากเห็น
แล้วตอนเราหายใจมันก็หายใจเข้าได้พอเราพ่นน้ำออกมันก็ออกที่จมูก
อ๋อ
แต่เป็นของนอกมันจะดีสำเร็จรูปของเขา
ไม่ได้อืม ไม่ได้หาง่ายๆเนาะ
ครบหมด
ใช้เทคนิคเยอะอยู่
อุ้ย ทะเลอ่ะ
เดี๋ยวผมจะยังมีให้ดูไหมจะได้จับให้ดูท่านผู้ชมดูเป็นหอยหอยหอยหนาม
แต่จะเอาขึ้นขึ้นไปหมดแล้วล่ะ
เอาขึ้นไปแล้วนะครับ
ใส่รถเป็นกี่
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ก็ดูกันตามข้อมูลที่มีแล้วกันครับเห็นอะไรก็จะถามมันนั้นนะครับ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ยังมาในพื้นที่ ประมงนะครับ พื้นบ้านด้วยเรือพาณิชย์ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นสะพานปลาที่ขึ้นปูขึ้นปลากันตลอดทั้งปีครับทุกซีซั่นทุกฤดูกาลก็จะมีชนิดปลาที่มากน้อยต่างกันนะครับช่วงนี้เป็นฤดูหนาวครับก็อาจจะ มีบ้างที่ลมแรงก็อาจจะหา ของทะเลกันยากหน่อยนะครับแต่ก็ยังมีเรือบางลำที่ออกได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรือขนาดกลางหรือลำใหญ่แต่ลำเล็กก็อาจจะหยุดไว้ก่อนถ้าลมแรงเกินไปแต่ช่วงนี้ลมเริ่มเบาๆลงแล้วนะครับ โอ้ก็รวมๆกัน นี่ปลายอดนิยมนะครับจะเป็น ปลากระเบน นะครับ เอาไปตากแห้งทำปลาวงอร่อยครับทอดกรอบๆเนาะ นี่ครับ ผมลืมแล้วมันมีกระเบนกับอะไรถ้าตัวเล็กเขาเรียกว่าอะไรนะกระบังกระบังอ่า มารีวิวหลายครั้งแต่ก็ลืมอยู่เรื่อยครับ อ่านี่ครับ โอ้ อะไร ลืม เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบนะครับการขึ้นปูปลาเนี่ยคือไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆนะก็จะมีการตรวจสอบตลอดออกเข้านะครับ ตามเงื่อนไขการหาปลาประมง ดูเข่งอันนี้ครับดูหลัว ชาวบ้านเขาเรียกว่าหลัวนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ก็สีเขียวสีน้ำเงินสีแดงก็ว่ากันไป ปลาที่ได้มานี่ครับนี่ครับดูตาครับ สังเกตว่ามันสดไม่สดนะครับดูที่ ตายังใสไม่ขุ่นครับไม่ฝ้าไม่มัวนะครับ ลำตัวก็ดูยังใสๆแน่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูรวมๆไปก่อนแล้วกันครับเอาหนึ่งลำนี่แหละครับหนึ่งลำก็คุ้มแล้วครับการขึ้นปลากันที่ท่าเรือแหลมฉบังหรือสะพานปลาแหลมฉบังนะครับ รู้ชื่อมันหรือยัง
กะลีกะลีซีกะลีซี
กะลีซี
แล้วก็ไอ้พงปาน สีมันเหมือนกันแต่ว่ารสรสชาติมันไม่เหมือนกัน
อืม อ้าวเหรอ
อันเนี้ยเนื้อเนื้อเนื้อไอเนี้ยเนื้อจะดีกว่า
อ๋อ ถ้าปลากะลีซีจะเป็นเหมือนหางเหลืองๆใช่ไหม
อ่าอันนี้หางเหลือง
แต่ถ้าเป็นหางไม่เหลือง
พงปานจะมีจุด
เป็นกระพงปาน
จุดปานนี่ อ่า
กระพงทะเลที่เราได้กินกันเยอะๆจะเป็นกระพงกระพงเลี้ยงในกระชังทะเลใช่ไหม
อันนั้นมันสีขาว อ่าน้ำปลาสองน้ำ
สีขาว อืม
ที่เขาที่เรากินกันอยู่ทุกวันนั่นเป็นปลาสองน้ำไม่ใช่ปลาธรรมชาติถ้าปลาธรรมชาติตัวมันจะใหญ่ยาวจากหนวดกับฤาษี
อ๋อ เป็นน้ำจืด อันนี้ปลาหนวดฤาษีเหรอครับ
อ่ามีหนวดด้วยนะ
เออนี่
ตรงคางมันอ่ะอ่า
อ๋อนี่หนวดฤาษี
อันนี้ อันนี้ก็เรียกนี่
อยู่ในเข่งเดียวกัน
อันนี้ก็เรียกไอ้ปลาลิ้นหมา
โอ้ปลาแปลกมาก
เนี่ยมันเปลี่ยนสีได้นะที่เมืองนอกเขากินกันนะราคาสูงนะแต่บ้านเรามันไม่ค่อยมีหาตัวใหญ่ยาก
อ้าวเหรอ ตอนแรกนึกว่าปิงทะเล
ไม่ใช่
ปลาลิ้นหมามันจะมี
อันนี้ไอ้เป้า
ปลาไอ้เป้ายังยังไม่พองตัว
ไอ้เป้าเหลี่ยม
มันจะพองไหมครับ
ไม่พองเนี่ยมันจะพองได้ไงเนี่ยเห็นป่ะ
ปลาปลากระเป้า
เนื้อมันเหมือนไก่เลยนะ
เหรอ
เนี่ย
อ๋อ
หากินยาก
เขาทำเขานิ่งอยู่นี่คือเขาเขาฟังเราอยู่ใช่ไหม <laughs> หรือก็ตายแล้ว
ตายตายแล้ว
<laughs> ดูก็ลืมตาอยู่นะครับ
ตายแล้ว
เหมือนโมเดลครับแต่ของจริงท่านผู้ชมมันเหมือนปลาชักเกอร์นะ หลังๆมันมันแข็งๆนะ
เนื้อมันสุดยอดเลยนะ
โอ้ครับ
แต่เนี่ยอร่อยมากเนี่ยผมไปกินที่เมืองนอกมา
ปลาลิ้นลิ้นหมา
อ่าลิ้นหมามันอยู่น้ำลึกปลาปลาปลาลิ้นหมาเนี่ย
ดูด้านด้าน โอ้โหครับ เต็มลำรถเลยครับ ประมงที่แท้เขาจะรู้ครับเขาจะแยกปลาออกเราก็ดูกันแบบ จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างครับแล้วแต่เลยครับ กุ้งก็มีมา น้ำดอกไม้ครับ ไซส์พอดีพอดีครับจริงๆจะใหญ่กว่านี้เป็นสิบโลก็มีนะครับ หรือที่เรียกว่าปลาโชกุนครับเริ่มจำชื่อปลาได้แล้ว ปลาลังคัน ยังมีอีกเยอะครับที่ไม่รู้ท่านผู้ชมเหมือนปลาดุกเนาะ
ไอ้แก้วค่ะ
ปลาลังคันปลาไอ้แก้ว เป็นแกงอะไรไม่เคยเห็นนะ
แกงฉู่ฉี่อร่อยมากเลย
อ๋อนี่เหรอแกงชูชีก็จะเป็นปลาลังคันนี่เหรอหรือปลาไอ้แก้วนี่เหรอ นี่ที่ทอดแบบว่าเป็นทอดกรอบๆครับที่เดินขายตามพัทยาเนี่ยครับอย่างนี้เลย อร่อยครับใส่ชุบแป้งนี่คือสุดยอดของปูแล้วเล็กๆนะครับ นี่ปลาไอ้แก้ว อ่าเข่งนี้จะใหญ่หน่อยครับเหมือนเขาคัดมาเลยครับ เห็นชาวบ้านบอกว่าเอาไปทำแกงทำฉู่ฉี่นี่อร่อยครับ ขนไปขนมาเรือเรียบร้อยครับ รอออกใหม่ตอนบ่ายๆเนาะ
สามโมงครับ
เป็นเรือของที่แหลมฉบังเลยใช่ไหมครับไม่ใช่ที่อื่นมาเทียบท่านะ
แหลมฉบังครับแหลมฉบัง
อ่าโอเคครับไตอะไรครับไต
ไต่สู้ครับไต่สู้
ไตซูครับท่านไตซูอ่าถ้าอยากจะมาพูดคุยหรือมาดูปูปลากับท่านไตซู เหมา ทั้งลำเรือก็ได้นะไตเนาะ
ได้ได้ครับได้ได้หมดมีหมดทุกอย่าง
<laughs> ถ้าทัน ถ้าทันพ่อค้าคนอื่นนะครับเขาจะมีลูกค้าประจำอยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่มีลูกค้าประจำ
ก็มาพูดคุยได้ว่าอยากได้อะไรไงก็ออเดอร์ไว้ก่อนครับ pre-order ไว้ก่อนเลยเรียบร้อยแล้วครับขนปูขนปลามาแค่รอลำเลียง ไปกระจายตาม ต่างๆครับเหมือนเป็นคลังสินค้าก็ว่าได้ตรงนี้อ่าก็เอามาลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีรถซาเล้งครับเอาไปกระจายตามร้านโน้นร้านนี้ร้านนั้นนะครับอีกเพิ่มเติมนิดนึงบางทียืนอยู่กับไตพอดี ผมจะทักไปนะถ้าไตผมพูดผิดไตทักเลยนะ เห็ดโคน
อะไรก็
เอ้า <laughs> ปลาไหลกอเลย
ใช่
ปลาโหนกฤาษีจะเป็นสีแดงๆอย่างเดียวเนาะ
ปูปูสามรถนี่เอาไปนี่
ปูสามรส อ่านี่คือปูซิ่งเอาไปทอดกรอบเป็นแผงแผงปูทอดชุบแป้งกุ้งฝอยอ่ากุ้งทรายนะครับ นี่นะครับไต
อันนี้ปลาเน่า ปลาเป็ดปลาเป็ดอันนี้ปลาเป็ด
เอาเอาไปให้เป็ดให้ไก่
ไม่ใช่ปลาเป็ดเขาไปโรงงานมาทำหัวอาหาร
อ๋อ
เข้าโรงงานไปฝไอ้อบแล้วทำหัวอาหาร
แต่ชื่อปลาคือมันหลายๆอย่างเนาะมันเป็นปลาเล็กปลาน้อย
นะครับ ปลาเป็ดเลย
โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวต้องฝากฝากช่องปลาก่อนคือไม่สนใจใครครับสำหรับแผนกขนครับขนอย่างเดียวครับ suntolaos จะพูดอะไรไม่รู้เรื่องครับขนอย่างเดียว ตั้งใจทำงานมากครับ
ผลไปร้าน
เอ่อ
ผมจะวางขาย
ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe suntolaos นะครับ แนะนำสถานที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมต่างๆวันนี้มาโฟกัสที่ตลาดสะพานปลาแล้วกันครับแหลมฉบัง ที่เริ่มขึ้นชื่อแล้วนะครับอันนี้ไม่รู้จักไม่ได้แล้วครับถ้าอยากได้ปลาสดปูสดหมึกสดชลบุรีมีหลายที่แต่ว่าที่แหลมฉบังก็มาดูกันได้นะครับ
ตอนเย็นมีตลาดปลา
ไตซูบอกว่าขอโฆษณาหน่อยนะอะไรนะตลาดอะไร
ตลาดสะพานปลาแหลมฉบัง
ดูวิวดูเรือดูบรรยากาศ
ใช่ใช่ที่ตรงนี้เลยเนี่ย
พร้อมอาหาร อ่า
วางเต็มนี่เลยตอนเย็นมาดูตอนเย็นมาดูก็ได้ว่าคนเยอะขนาดไหน
อ่าโอเคโอเคจำเลยครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ใช่
โอ้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
น่าจะปิดท้ายเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับsuntolaos นะครับสวัสดีครับ